ตะมุตะมิเจ้าหญิงของฉัน เธอน่ารักมาก เธอได้รับความคุ้มครองจากลาบราดอร์สุดกล้าหาญทั้งสองตัวหวัดดีทุกคนฉันชื่อเจส ฉันรวยมาก อ๋อโหที่นี่สุดยอดเลย โอ้โคดี้สุดรักของฉันหวัดดีทุกคน ฉันยากจน ไปดูตอนใหม่ของเรากัน เจ้าหญิงช่วยฉันเลือกบ้านใหม่ให้เธอสิ ถูกไป อุจจาระและก็น่าเกลียดด้วย แต่นี่สิคนละเรื่องเลย ซื้อ นั่นไงบ้านของเธอมาส่งแล้ว ต้องแบบนี้สิ ถูกส่งมาโดยเฮลิคอปเตอร์ เขาเรียกว่าส่งด่วนไง บ้านของเธอก็สวยมาก รีบไปดูเข้า สาวน้อย เห็นแล้วว่าเธอดีใจมาก โอ้โห บ้านของฉันเจียมเจียมกว่าหมาตัวนั้นอีกนะ โอ้ โคดี้ของฉันน่าสงสารจัง ฉันรู้ว่าแกก็อยากได้บ้านใหม่ แต่ไม่เป็นไรนะ ฉันนึกออกแล้ว ฉันจะสร้างบ้านให้เธอเอง เอากระดาษลังมาแล้วด้วย ทีนี้เราก็มาเริ่มสร้างบ้านกันเถอะ ก่อนอื่นก็ตัดเป็นส่วนประกอบที่เราต้องการสำหรับบ้าน และนี่จะเป็นหลังคา ทีนี้ก็ตัดหน้าต่างด้วยจ้าเอ๋ เหลือแค่เอามาประกอบเข้าด้วยกัน และสร้างบ้านที่แท้จริงให้โคดี้ของฉัน ติดกระดูกจากลังกระดาษไว้ตรงนี้ ทุกคนจะรู้ว่าสุนัขที่กล้าหาญที่สุดในโลกอาศัยอยู่ที่นี่ และแน่นอนต้องมีของกินเล่นด้วย กินให้อร่อยนะ ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อเพื่อนรักที่ซื่อสัตย์ของฉัน แล้วเพื่อนบ้านของเราล่ะ เอ้ยคนจนอยู่ข้างๆเรา ค่อยว่ากันที่หลัง ถึงเวลาอาหารกลางวันของเจ้าหญิงของฉันแล้ว กินให้อร่อยนะ เพื่อนรักของฉัน แต่ว่ายังไม่หมด บ้านของเรามีรีโมทมาด้วย ดูนี่สิ ตู้เสื้อผ้าของเธอ
Put my problems in the paper,
มาลองชุดใหม่กันเถอะ
my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown.
มาเริ่มจากชุดแรก โอ้เจ้าหญิง เธอดูน่ารักมาก ชุดนี้ก็เหมือนกัน เธอนี่เก๋จริงๆ ใช่แล้ว ใส่ชุดนี้แหละ รู้อะไรไหม เธอไม่ใช่แค่เจ้าหญิง แต่เป็นราชินี ถามจริง ใส่ชุดอะไรตลกจังเลย เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าโคดี้ของฉันเท่ได้แค่ไหน โคดี้เจ้านายของเธอจะทำชุดทั้งหมดให้เธอด้วยตัวเอง ในกระเป๋าฉันมีทุกอย่าง เสื้อสเวตเตอร์เนื้อนี้แหละเหมาะมาก และก็นี่ เป็นชุดที่สมบูรณ์แบบ อ๋อเยี่ยมเลย เป็นชุดที่ไม่เหมือนใคร เข้ากับโคดี้มากๆ สาวๆสุนัขของพวกเธอดูเจ๋งมาก งั้นก็ไปต่อกันเลยดีไหม โอ้ไม่นะ นั่นมันแมว โคดี้ เจ้าหญิง ควบคุมตัวเองก่อนนะ เจ้าหญิงเกิดอะไรขึ้น เธอคือราชวงศ์นะ เจ้าหญิงเธอต้องมีเล็บสวยๆ ที่สุนัขทุกตัวต้องอิจฉา แต่แค่ระวังอุ้งเท้าของเธอด้วย แต่ละข้างมีประกัน 1,000 ล้านบาท ผมของเธอดูคล้ายของฉันเลย ผมฉันก็ลอนเหมือนกัน โอ้แว่นตาเข้ากับเธอมาก โคดี้รู้จักกับช่างผมของเราสิแนนซี่ แนนซี่นี่คือโคดี้ของฉัน โคดี้เราจะทำให้เธอหล่อสุดๆ มาเริ่มแปลงโฉมกันเถอะ ก่อนอื่นก็มาดูแลริ้วรอยของเธอกัน เอาครีมลดริ้วรอยออกมา เดี๋ยวเราจะเห็นผลในไม่ช้า แบบนี้เห็นไหม ดูต่างจากเดิมเยอะเลย และต่อไปเราจะทำเล็บกัน โอ้ เห็นแล้วไม่ได้ตัดเล็บมาต้องนาน งานนี้ต้องใช้เลื่อยไฟฟ้า ไม่นะ ไม่เอา ถ้างั้นก็เครื่องพ่นไฟ เธอทำให้ฉันกลัว งั้นก็กรรไกรตัดกิ่งไม้ ถามจริง ก็ได้ก็ได้ ใช้กรรไกรตัดเล็บก็ได้นะ น่าเบื่อจริง เขายังชั่วนาย งั้นก็มาเริ่มกระบวนการของเรากัน ตัดแต่งทรงผมสักหน่อย เพื่อให้มีมิติมากขึ้น แบบนี้แหละ เธอเป็นสุนัขที่เท่ที่สุดในโลก ทุกตัวต้องตกหลุมรัก โอ๊ย พวกคนจนมาแถวนี้ด้วย อ๋อใช่ใช่ฉันจำได้ว่าต้องจ่ายเงิน พอไหมล่ะ เจ้าหญิงมาหาฉันมา เราต้องไปแล้ว แนนซี่ดูนี่สิเงินเยอะมาก ฉันก็ต้องได้เงินเหมือนกันนะ อะไรเหรอ แป๊บนึงนะ อ๋อ นี่ไง ฉันไม่มีเงินหรอก โคดี้กลับบ้านกันเถอะ บ๊ายบาย โอ้โห ที่นี่มีการแข่งขันของสุนัข ดูเครื่องกีดขวางทั้งหมดของที่นี่สิ มาดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันของเรามีใครบ้าง โอ้โห โคดี้และก็เจ้าหญิงจะแข่งขันกันในวันนี้ โอ้ให้ตาย โคดี้ตื่นเต้นใช่ไหม โอ้เธอก็อยู่ที่นี่เหรอ สวัสดีทุกคนสุนัขพร้อมหรือยัง ฉันคือผู้ตัดสินและก็โค้ชสุนัขเข้าที่ได้ บอกให้เข้าที่ เออก็ได้ก็ได้ โคดี้ เธอทำได้ ฉันรู้ และออกตัว โอ้โห โคดี้วิ่งเร็วมาก เหมือนเขาฝึกฝนมาทั้งชีวิต ต้องอย่างนี้สิ เขาผ่านการทดสอบทั้งหมดอย่างง่ายดาย วิ่งวิ่งเร็วเข้าเราเอาใจช่วย เหลือแค่ต้องวิ่งให้เข้าเส้นชัยเท่านั้น ลุยเลยโคดี้ เธอทำได้อีกนิดเดียว และโคดี้ก็เข้าเส้นชัยสำเร็จแล้ว เย้โคดี้ของฉันชนะ ยินดีด้วยโคดี้เก่งมาก ทุกคนยังไม่เห็นพลังของเจ้าหญิงของฉัน เจ้าหญิงทำให้พวกท่านได้เห็น งั้นก็ลองดูเราจะรอหัวเราะเยาะเจ้าหญิงเธอเก่งที่สุด จำไว้วิ่งเร็ว วิ่งสิอย่ายืนอยู่เฉยๆฉันคิดว่าเธอคงไม่คุ้นเคยกับการวิ่งนะ ก็ได้ดีนะที่ฉันรวย บอดี้การ์ด เห็นเจ้าหญิงไหม พาเธอไปที่เส้นชัยเดี๋ยวนี้ ได้เลยครับ อีธานจับเจ้าหญิงไว้แน่นๆนะไม่งั้นเราซวยแน่ เราถึงเส้นชัยแล้ว ใครนะทำแบบนั้นไม่ได้นะเจ้าหญิงต้องวิ่งด้วยตัวเอง รอสักครู่ แล้วถ้ามีเงินล่ะ พอไหม แน่นอนกลับเข้าแข่งได้เลย แก้ไขปัญหาแล้วพาเธอเข้าเส้นชัย เจ้าหญิงครับเหลือแค่ต้องไปด้วยตัวเองแล้ว เย้เจ้าหญิงของฉันก็ทำได้เหมือนกัน นั่นมันโกงกันชัดๆเลย อร่อยทุกอย่างเรียบร้อยดี เจ้าหญิงฉันรู้ว่าเธอเก่งที่สุด เธอคือผู้ชนะของฉัน และถ้วยรางวัลชนะเลิศก็เป็นของ เจ้าหญิง ปรบมือสิ คิดไม่ถึงเลยจริงๆ โอ้โทษทีค่ะโคดี้กินถั่วมากเกินไป กลิ่นเหม็นเป็นบ้าเลย แม่จ๋า เธอได้กลิ่นไหมโอ้ นี่มันกลิ่นเหม็นเกินทน โอ้ย โคดี้เธอทำทุกคนหมดสติอะ มันก็ช่างเถอะถ้วยรางวัลเป็นของเราแล้วสวยจัง ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราบอกเราได้ในคอมเมนต์ถ้าเธอมีสุนัขจะให้เขาชื่อว่าอะไรแล้วเจอกันใหม่นะบาย